พเจ้าขอตั้งจิตอธิษฐานขอให้ได้พานพบคุณงามความดีทุกๆประการจนกว่าข้าพเจ้าจะเข้าสู่นิพพานและขอให้ข้าพเจ้าพ้นจากความทุกข์ทุกๆประการจนกว่าข้าพเจ้าจะเข้าสู่นิพพานนิพพานปัจจโยโหตุสัพเพพุทธา สัพเพธัมมาสัพเพสังฆาพลัปปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชนะรักขังพันธามิสัพพโสพุทธังอธิฏฐามิธัมมังอธิฏฐามิสังฆังอธิฏฐามิ
I pray wish to meet you are beautiful in every way. Until I will enter nirvana and ask me to leave all suffering until I will enter nirvana nirvana present Sap Puta Sap Dhamma Sap Sankha Palapata. The individual will still be powerful. Arhatananya Tekina Rakang Pantami Sapaso Putthang Atatami Dhamman Athithami Sangang Athith.
ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอธิษฐานขอให้ได้พานพบคุณงามความดีทุกๆประการจนกว่าข้าพเจ้าจะเข้าสู่นิพพานและขอให้ข้าพเจ้าพ้นจากความทุกข์ทุกๆประการจนกว่าข้าพเจ้าจะเข้าสู่นิพพานนิพพานปัจจโยโหตุสัพเพพุทธา สัพเพธัมมาสัพเพสังฆาพลัปปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชนะรักขังพันธามิสัพพโสพุทธังอธิฏฐามิธัมมังอธิฏฐามิสังฆังอธิฏฐามิ
I pray wish to meet you are beautiful in every way. Until I will enter nirvana and ask me to leave all suffering until I will enter nirvana nirvana present Sap Puta Sap Dhamma Sap Sankha Palapata. The individual will still be powerful. Arhatananya Tekina Rakang Pantami Sapaso Putthang Atatami Dhamman Athithami Sangang Athith.
ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอธิษฐานขอให้ได้พานพบคุณงามความดีทุกๆประการจนกว่าข้าพเจ้าจะเข้าสู่นิพพานและขอให้ข้าพเจ้าพ้นจากความทุกข์ทุกๆประการจนกว่าข้าพเจ้าจะเข้าสู่นิพพานนิพพานปัจจโยโหตุสัพเพพุทธา สัพเพธัมมาสัพเพสังฆาพลัปปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชนะรักขังพันธามิสัพพโสพุทธังอธิฏฐามิธัมมังอธิฏฐามิสังฆังอธิฏฐามิ
I pray wish to meet you are beautiful in every way. Until I will enter nirvana and ask me to leave all suffering until I will enter nirvana nirvana present Sap Puta Sap Dhamma Sap Sankha Palapata. The individual will still be powerful. Arhatananya Tekina Rakang Pantami Sapaso Putthang Atatami Dhamman Athithami Sangang Athith.
ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอธิษฐานขอให้ได้พานพบคุณงามความดีทุกๆประการจนกว่าข้าพเจ้าจะเข้าสู่นิพพานและขอให้ข้าพเจ้าพ้นจากความทุกข์ทุกๆประการจนกว่าข้าพเจ้าจะเข้าสู่นิพพานนิพพานปัจจโยโหตุสัพเพพุทธา สัพเพธัมมาสัพเพสังฆาพลัปปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชนะรักขังพันธามิสัพพโสพุทธังอธิฏฐามิธัมมังอธิฏฐามิสังฆังอธิฏฐามิ
I pray wish to meet you are beautiful in every way. Until I will enter nirvana and ask me to leave all suffering until I will enter nirvana nirvana present Sap Puta Sap Dhamma Sap Sankha Palapata. The individual will still be powerful. Arhatananya Tekina Rakang Pantami Sapaso Putthang Atatami Dhamman Athithami Sangong Athith.
ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอธิษฐานขอให้ได้พานพบคุณงามความดีทุกๆประการจนกว่าข้าพเจ้าจะเข้าสู่นิพพานและขอให้ข้าพเจ้าพ้นจากความทุกข์ทุกๆประการจนกว่าข้าพเจ้าจะเข้าสู่นิพพานนิพพานปัจจโยโหตุสัพเพพุทธา สัพเพธัมมาสัพเพสังฆาพลัปปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชนะรักขังพันธามิสัพพโสพุทธังอธิฏฐามิธัมมังอธิฏฐามิสังฆังอธิฏฐามิ
I pray wish to meet you are beautiful in every way. Until I will enter nirvana and ask me to leave all suffering until I will enter nirvana nirvana present Sap Puta Sap Dhamma Sap Sankha Palapata. The individual will still be powerful. Arhatananya Tekina Rakang Pantami Sapaso Putthang Atatami Dhamman Athithami Sangong Athith.